สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปวงล้อ RoV นะครับ ได้ 2 EP แล้วนะครับผม ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักผมนะครับ จริงๆแล้วผมชอบเล่น RoV มากครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเล่นเก่งมากจนถึงขั้นที่ต้องเอามาเล่นโชว์คนดูนะครับ ก็ลงแรงขำๆนะครับกับแฟนกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม อยากให้ทุกคนรับชมคลิปแบบสนุกๆนะครับผม ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อว่า ชื่อในเกมผมนะครับ ชื่อนี้เลย ผม ไฮเตะเม็ดส้มนะครับ แล้วก็มีเอลสู แล้วก็มีทอนนะครับ ผมอ่ะเป็น main เหมือน main carry นะครับ เป็น main HAYATE นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ากว่าผมจะเก็บเม็ด HAYATE ได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ลำบากน่าดูนะครับ ผมเล่น HAYATE ได้เม็ดเขียวครั้งแรกนะครับ วันที่ 22 เดือน 5 ปี 2023 นะครับ และได้เม็ดส้มครั้งแรกนะครับ วันที่ 1 เดือนที่ 3 ปี 2024 เลยนะครับ และตอนนั้นผมเป็น top เซิร์ฟด้วยมั้ง ผมเป็น top 1ประมาณ เป็นเดือนมั้ง ก็อยู่เป็นเดือนอะเมื่อก่อนอะทุกคนลองสังเกตดูนะว่าผมได้เม็ดฟ้ากับเม็ดม่วงอะเยอะมาก ซึ่งผมไม่เคยได้เม็ดส้มเลย ซึ่งผมใช้ความพยายามของผมเลยนะครับ กว่าจะขึ้นเม็ดส้มมาได้ของ HAYATE นะ อยากให้คนดูที่ดูผมเนี่ยรับชมไปกันแบบว่าสนุกสนุกนะครับ วงล้อ RoV นะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรับชมที่ว่าอยากให้ผมเล่น HAYATE ให้ อยากเล่น HAYATE ให้ดูอะไรเงี้ยเอ้ยผมเล่นให้ได้นะ แต่ว่าเล่นแบบขำๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น HAYATE มาค่อนข้างที่จะนานแล้วตั้งแต่ผมเล่นเม็ดส้มอ่ะ ก็มีเล่นบ้าง แล้วก็ผมเปลี่ยนมาเล่นเป็นเอลสุแทนนะครับ เนี่ย ผมไม่ได้ค่อยเก็บเม็ดเอลสุนะครับ ทุกคนดูผมได้เม็ดเขียวครั้งแรกใช่ไหมวันที่ 27 นะครับ เดือนที่ 11 ก็คือผมเพิ่งเริ่มเล่นไง เพราะว่าผมได้เม็ดส้มมาแล้ว วงล้อ RoV ที่ผมทำเนี่ยแพ้ผมก็ลงนะ ชนะผมก็ลงนะครับผมสู้ใครไม่ได้ก็ลง สกอร์ผมน่าเกลียดผมก็ลงนะ ใช่ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้ผมเล่นแพ้หรือว่าสกอร์แย่ผมก็จะเอาลงนะครับทุกคน ถือว่า ผมแบบ ไม่ได้คัดแต่คลิปที่ตัวเองเล่นโหดให้ทุกคนดูอะเข้าใจปะ <laughs> โอเค เรื่องหนึ่งผมสามารถเอาไบโอได้นะ แตกนะ อุ้ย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 จะตายนะ จะตายนะ มีตัวขึ้นมาซ้อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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 ปึ๊บ เสียฟิก อ้าว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เกือบตาย ขอเคลียร์คลิปก่อนนะ โอเค ไปก่อน ไบโอห้าว สวย แรกๆกันไปนะครับ เฮ้ย อลิสเกิดการ warp กันเกิดขึ้น โอ้ ผมไม่ได้เล่นนานมากนะ HAYATE ผมเล่นเก็บเม็ด HAYATE ผมเล่น HAYATE ฟิกนะครับ ผมว่ามันพิวอ่ะ มันตามได้สบาย แบบเราจะตามหรือว่าเราจะหนีก็สบายดีนะครับไฮ เจ็บนะไบโอเจ็บนะ เฮ้ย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 หมิงหมิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถูกโจมตี
ก็แบบ อยู่ๆก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเกมเลย <laughs> เฮ้ยลาได้ไหมโหลาไม่ได้นะคีร่าเราไปไหนอ่ะอุ้ยผมตายนะเนี่ย เฮ้ยไม่ตายจริงดิ ผมไม่ตาย สวย
Enemy has been defeated.
สวยมากสวยมากโอ้โหคีร่าทุบสวยมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดเล่นละเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเน็ตดูนะครับ
An ally has been defeated.
เน็ตมันเขียวๆแดงๆอ่ะ
An enemy has been defeated.
หมิง ได้นะ ได้นะตายแล้วเนี่ยสวยเฮ้ยมันซูมคีย์บอร์ดหมิงมันซูมคีย์บอร์ดเมื่อกี้ ไปก่อนหมิงเสียฟิกด้วย ไปก่อนละกันอลิสรอดไหม โอ้น้องอลิสไม่รอดนะครับ
Defeated.
สวยเราได้ดัก คิดถึงเหมือนกันนะมันมี HAYATE ร่างหนึ่งเว้ยที่ผมโคตรอยากได้อะเป็น HAYATE ชังกิล่า ร่างตู่จีนร่างตู่จีนโคตรชอบเลย มันประมาณ 4,000 กว่าปองนี่แหละ แต่ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าผมไม่เคยมีร่างแพงแล้วนะผมไปซื้อคิรัวร่างเดียว มีคิรัวร่างเดียวเลยที่ว่าเป็นร่างแพงๆอะนอกนั้นก็ระดับ miracle อะไรเงี้ย1,000 2,000แค่นั้นนะครับไม่ค่อยมีร่างแบบ 5,000 อะไรเงี้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกมนี้มันไม่มี CC มากมายก็เล่นได้ เจ็บค่อนข้างที่จะเจ็บนะ <laughs> ไวโอยิงแรงจัง ทุกคนเห็นเน็ตแดงปะ ผมเน็ตแดง ไม่เป็นไรผมจะพยายามเล่นแล้วกันหมิงตายนะ แตกครับ ทุกคนน่าจะเห็นมือตอนผมเล่นอยู่นะเมื่อกี้
Has been defeated.
ใช่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เห็น เอ้ยไม่มี เลือด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยูเตะเข้าป้อมได้ปะ
Your team has
เอ้าเพื่อนมาเหรออุ้ยไบลอดเอายับไบลอดเอายับ อันนี้แตกปะเนี่ยรอเลี้ยว ไบโอ เฮ้ย รอเลี้ยวน่าจะมีอันติแล้วนะผมก็เชิงรอดูอันติเหมือนกัน
ไม้ด้วย
จึ๊บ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 เจ็บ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 
Onslaught.
อุ้ย ยุ้ยตาย
Ally has been defeated.
เราจะเล่นบนเรื่อยๆนะเนี่ยดูเงินดิ
Ultimate.
เงินเราเท่าๆไบโอเลยถ้าได้เว็บนี้น่าจะ อยากให้คลิปผมจะเอาไบโอในป้อมเลยทุกคน ผมพร้อมแล้วถ้าไม่ค้างนะ
Shut down.
เพื่อนตายหมดเลย
ป่าเราแล้ว
ผมต้องไปกลางนะ
กำลังไป
HAYATE อีกอย่างหนึ่งเอา object ให้เพื่อนได้เร็วมากนะครับเต็ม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 โดนหมดโดนหมดผมจะรอเข้าสไลด์
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคผมจะรอเข้าสไลด์ เฮ้ย สวยเกือบตาย ไบโออย่าฟิกมานะ ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยห้าวห้าวอย่างนี้ ห้าวอย่างนี้ห้าวอย่างนี้ห้าวอย่างนี้
Your tower has been destroyed.
สวยครับ ผมไม่กลับนะผมไปเอามังกรต่อ
Defeated.
timing กำลังสวยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรคีล่า อุ้ยนาคอส ฮายาเตะสู้นาคอสได้นะผมต้องมี ulti อะ มันจะมีจังหวะที่เราต้อง auto skill หนึ่งนะครับ ไม่งั้นก็เล็งเอาส่วนมากผมชอบเล็งเอามากกว่า เคลียร์บนปะนี่ไงไวโอเป็นไวโอกับหมิงนะ ผมจะดักอยู่ตรงนี้แล้วกัน
An enemy has been defeated.
ลำ
Bloodbath.
แตก
Double kill.
สวยครับ
Enemy has been defeated.
ผมก็เลยเอาหน่อยแล้วกันมาแนะนำตัวให้ทุกคนดูแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
EP วงล้อ skill อ่ะผมจะเล่นชิวๆนะทุกคนผมไม่ซีเรียสนะถ้าแพ้หรือว่ายังไงผมก็จะเอาลงเหมือนเดิมนะครับ
Tower. Ultimate.
ถือว่าเพื่อความบันเทิงเนาะ
ศัตรูเลย
นาคอสเลือดแค่นี้ผมเอาได้นะ3 2 1ปึ๊บ โอเคตีไปก่อนดอกหนึ่ง โอเคเดี๋ยวดักเกิดเราดักต่อ อุ้ยตอนผมเก็บเม็ดฮายาเตะต้อง CoV ไว้ทุกคน CoV นี่ตึงมากเพราะว่ามันจะเจอระดับประเทศของแต่ละตัวโอ้โห สนุกไหมสนุกนะแต่ถ้าเกิดเวลาซีเรียสเนี่ยโอ้โหผมไม่แนะนำให้เล่นเลย
ให้ที กำลังไป ช่วยด้วย
มา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปล่อยบน มิงมา มิงตายครับ
Legendary.
นาคอเจ็บ
Onslaught.
เดี๋ยวให้ไปหลอดตีไป ผมจะเคลียร์กลางไปนะครับ มันต้องมีคนมาเคลียร์กลางอะ ไม่งั้นก็ผมต้องอุ้ยมันเอาบูไปแล้ว ผมจะเก็บ skill หนึ่งตอน dark จะตายนะ นี่เลยเก็บไว้ตอนนี้เลย ผมว่าอนาคตข้างหน้าผมน่าจะเปิดช่อง TikTok ผมมั้งทุกคน เปิดเอาไว้ stream อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ลงไฮไลท์ เวลาผมเล่นไฮยาเตะนะผมจะดูว่านี่ไงนี่ไงรอเลี้ยวปึ๊บเราหนีก่อนเราหนีก่อนโอเค ถ้าเกิดทีมตรงข้ามมันมีเกาะน้ำแข็งอ่ะผมจะออกเป็น Morning นะครับ โอเคในพุ่มไม่มี เฮ้ยผมเลือกที่จะปล่อยกลางนะ
รอในพุ่มไม้ก่อนเรียก
ผมปล่อยกลางผมปล่อยกลาง
มาแล้ว
นาคอส ปุ๊บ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 ไว้ตาย ลำ
Enemy has
ตายครับ
defeated. Legendary.
ผมจะสับเป็นดูดเลือดนะครับ ผมจะจบเลย โอ้ไม่สับดีกว่าเพราะว่ามันมีรอเลี้ยวนี่หว่า กลับบ้านก่อนแล้วกัน แต่ว่าคลิปก็ชนแล้วอะเอาไงดี เอาเราเลี้ยวลำเราเลี้ยวลำ ผมจะตัดบูนาคอสนะให้นาคอสเล่นยาก อุ้ยแล้วผมหลงออกของอันนี้ไป <laughs> สวยเลยทุกคน ผมลงออกดูดเลือดนี้มาเล่นอ่ะ ไม่เป็นไรผมจะออกเป็นคีย์เลย ยังไม่ออกตายเกินนะ เพราะว่าเกมเรานำไง เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยครับ เราตีฟรีไป slow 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 slow
Legendary.
คลิปบนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจบเลยนะ
Destroyed.
นาคอสมาดีตึ๊บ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 ผมจะลำสามผมจะลำสามเอ้าเราเลี้ยวยังไง ชึบยังไงงัดเหรอนาคอสผมเอาตายนะผมเอาตายนะ
Legendary.
ผมเอาตายนะผมเอาตายนะ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team
ผมเพิ่มเลือดผมตีสวนผมตีสวน ผมตีสวนครับ
Legendary.
เดี๋ยวใครโอ้ยไวโอแย่เฮ้ยอลิสอลิสสวยมากอลิส สวยมากครับชมเพื่อนก่อน
An enemy has been defeated.
อลิสสุดยอดมากเลยเมื่อกี้ผมคิดว่ายังไงผมก็ตายนะเอ้ยเลข111กำลังสวย
Ultimate.
นาคอสคิวนาคอสก่อนแล้วกันปุ๊บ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 ลำ
Legendary.
จุ๊บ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  โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ตัวผมนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับก็จริงๆแล้วผมคือ HAYATE TOP1 นะครับผม เมื่อก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ผมอยากทำคลิปขำๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมแต่มันอาจจะไม่ค่อยขำเลยมั้งก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ HAYATE เม็ดส้มนะ